five Minute Podcast Improve Every Minute Brought to you by
Plantae ไฟว์ Plant Protein อร่อยลีนโปรตีนสูงกว่าจากพืชห้าชนิดแลคโตสฟรีปราศจากกลูเตนไม่เติมน้ำตาล สวัสดีครับ five minutes นะครับคุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับ เรายังอยู่กับหนังสือ Dave Trott นะฮะบทนี้เนี่ยเขาพูดถึงเหตุการณ์ที่ไม่ไม่นานมานี้ผ่านมาสักสี่ปีประมาณนี้นะครับ คือเขาพูดถึง เกษตรกรนะครับเกษตรกรเนี่ยมีความจำเป็นอยู่อย่างหนึ่งที่ถ้าเกิดว่ารู้เรื่องนี้แล้วเนี่ยจะช่วยนะครับช่วยให้การปลูกพืชผักมันดีนะฮะ สิ่งที่เขาอยากจะรู้ก็คือ ความอุดมสมบูรณ์ของดิน นะฮะ แต่ว่ากระบวนการในการที่จะวิเคราะห์วัดความอุดมสมบูรณ์ของดินเนี่ยนะฮะจริงๆนี่คือกระบวนการที่ต้องไปทำในห้องแลบนะครับแล้วก็แน่นอนว่าทำห้องแลบเนี่ยก็ แพง นะฮะแพงแล้วก็เนื่องจากมันต้องทำบ่อยทำหลายจุดเนี่ยโหทำทีก็แล้วถ้าเกิดว่าไม่ได้มีแลบของตัวเองซึ่งเกษตรกรส่วนใหญ่ก็คงไม่มีแลบเป็นของตัวเองเนี่ย มันก็จะยิ่งลำบากเข้าไปใหญ่ นะครับ ทีนี้เนี่ย เอ่อ Canadian Soil Association นะฮะ Canadian Soil Association เนี่ยก็เป็นสมาคมนะครับที่เขาดูแลเรื่องนี้อยู่เนี่ยนะครับ เขาก็ต้องการที่จะช่วยเกษตรกรเพราะว่าเขารู้ว่าการรู้ว่าตรงไหนที่ดินอุดมสมบูรณ์หรือว่ารู้ว่าตรงไหนเนี่ยดินมันมันไม่ work แล้วเนี่ยมันต้องการที่จะใส่ปุ๋ยอะไรให้มันสมบูรณ์มากขึ้นเนี่ยสำคัญมากต่อการเจริญเติบโตของพืชผักผลไม้ต่างๆพวกนี้นะครับ คำถามก็คือว่า จะทำยังไงให้วัดความอุดมสมบูรณ์ของดิน โดยใช้เงินให้น้อย นะฮะโดยใช้เงินให้น้อยนะครับ เขาก็คิดกันแล้วก็ต้องต้องเป็นสิ่งที่เหมือนกับอธิบายให้กับเกษตรกรให้เข้าใจได้ง่ายนะครับ คิดกันเนี่ยเขาก็บอกว่า ลองนี้แล้วกันนะเอาแคมเปญที่ชื่อว่า เอ่อ เขาตั้งชื่อแคมเปญขึ้นมานะครับชื่อว่า Soil S O I L My Undies U N D I E ก็คือ underwear นี่ เขาให้เอาเกษตรกรเนี่ยเอา ชุดชั้นในที่ใช้แล้วนะ ที่เป็นทำจากผ้าคัตตอนนะครับ ไปฝังอยู่ในดินที่ต้องการจะวัดนะฮะเสร็จแล้วสักสองเดือนเนี่ยขุดมันขึ้นมา ถ้าเกิดว่ามันมีรูเต็มไปหมดเลยนะครับเอ่อมีเหมือนตัวอะไรกินเนี่ยแปลว่าเอ้ยอันเนี้ยมีสิ่งมีชีวิตใต้ดินอยู่นะฮะ work เหมาะเหมาะกับการจะปลูกพืชถ้าเกิดดึงขึ้นมาปุ๊บนะฮะ มันไม่มีร่องรอยอะไรเลยเนี่ยนะฮะ คือเอาไปซักก็ใช้งานต่อได้ประมาณนั้นเลยเนี่ยนะฮะแปลว่าอันนี้เนี่ยดินมันคุณภาพไม่ดีนะครับเพราะว่าดินที่คุณภาพดีเนี่ยมันจะมีไมโครบแบคทีเรียรานะครับอะไรต่างๆนานามากมายรวมถึงหนอนด้วยนะฮะ ซึ่งพวกนี้เนี่ย พอใส่ คัตตอนเข้าไปมันก็จะกินใช่ไหมฮะก็กินนะฮะ ซึ่งแน่นอนว่าอันนี้เนี่ย เป็น indicator ที่ใช้ได้ทีเดียวอาจจะไม่ได้แม่นเป๊ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่ามันก็ถือว่าใช้ได้เพราะมันถูกมากนะฮะ ตอนแรกเนี่ยก็มี เกษตรกรในแคนาดาในแคลิฟอร์เนียนะครับก็เลยลองไป test ดูนะฮะแล้วก็เกิดแฮชแท็กอันนี้ขึ้นมาในในวงแคบๆก่อนในตอนแรกนะครับชื่อว่า Soil My Undies นะครับปรากฏว่าอุ๊ยวิธีนี้ work มากนะฮะเออไปถึงอังกฤษออสเตรเลียนิวซีแลนด์มีคนมีคนทำหมดเลยก็มีความไวรัลอยู่ประมาณหนึ่งแล้วกันโดยเฉพาะในคนที่ทำเกษตรนะครับ เออ เกษตรกรหลายคนก็เอาไปฝังไว้หลายๆที่นะฮะแล้วก็ จะเห็นนะว่าเอ่อที่ไหนมันสมบูรณ์ที่ไหนไม่สมบูรณ์นะครับแล้วก็จะแก้ไขยังไงนะฮะตรงไหนไม่ work ก็แก้ไขนะครับ เขาอธิบายอย่างนี้ฮะคือเขาบอกว่า cotton เนี่ยมันเป็นออร์แกนิกมันเป็นวัตถุออร์แกนิกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะค่อยๆคล้ายๆกับว่าสลายตัวไปเวลาคุณใส่ไปในดิน นะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณใส่ในดินที่มันไม่มี ไม่มีชีวิตแล้วใช้คำนี้แล้วกันนะไม่มีชีวิตแล้วเนี่ยเออมันมันก็จะไม่สลายไปเท่านั้นเองนะครับ อย่างที่บอกนะฮะการที่รู้ว่าดินมีคุณภาพหรือไม่เนี่ยมันสำคัญอย่างมากเลยต่อเกษตรกรที่จะปลูกพืช วิธีการนี้เนี่ยนะครับง่ายเข้าใจง่ายแล้วก็มีความแบบมีความตลกขบขัน อยู่ในอยู่ในกระบวนการด้วยมันจึง เรียกว่าได้รับการพูดถึงในสื่อต่างชาติแล้วก็เกษตรกรก็เอาวิธีนี้ไปใช้จริงๆนะครับ จริงๆประเด็นที่มันน่าสนใจก็คือว่า เอ่อ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นชุดชั้นในก็ได้อะไรก็ได้ที่เป็น cotton จริงๆเอาไปทำกระบวนการนี้ก็ work หมดจะเป็นเสื้อยืดจะเป็นผ้าจะเป็นถุงเท้าเป็นอะไรก็ได้แต่ มันไม่ มันไม่ไวรัลไงมันจะไม่ไวรัลเพราะฉะนั้นคนที่คิดเรื่องนี้เนี่ย เขาบอกว่ามันมีความ cheeky and rude คือมันมีความแบบ ทะลึ่งแบบอะไรอย่างเงี้ยนี่ซึ่งอันนี้มันเป็น element ของความไวรัลนะฮะเขาบอกว่าจะพูดว่าแบบ T-shirt แบบ cotton soil challenge ก็ได้แหละแต่มันแบบมันไม่ มันไม่ไวรัลแน่เลยมันไม่มันไม่ฟังมันฟังดูไม่สนุกนะฮะ Soil My Undies เนี่ยฟังดูแล้วเนี่ยเออเฮ้ยมันมีมุมมีความขำขันอย่างที่บอกนะนิดหนึ่งเนี่ยนะ ก็เป็นแคมเปญที่ประสบความสำเร็จมาก แล้วก็ได้ผลในเชิงของการใช้งานจริงด้วยนะครับ เดฟทก็ปิดท้ายบอกว่า อะไรก็ตามที่ไม่ทำให้คนหัวเราะเนี่ยมันจะไม่ไวรัล นะโดยโดยเชิงของมันคือมันแบบโอเคไม่ไม่ใช่หนังทุกอันที่ไวรัลที่จะทำให้คนหัวเราะแต่ว่า emotional อันที่ทำให้ไวรัลง่ายที่สุดเนี่ยคืออันที่ทำให้คนหัวเราะเห็นเราเรารู้สึกเบิกบานนั่นเองนะฮะ Walt Disney บอกว่า we have to entertain in order to educate because the other way round doesn't work คือเราต้องรู้สึกว่าเรา แบบ ได้สนุกสนานเราถึงจะเรียนรู้อะไรนะครับ อีกขากลับกันเนี่ย มันไม่ work Walt Disney ว่างั้นนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยกระบวนการเรียนรู้หรือกระบวนการการส่งต่อความรู้เนี่ยถ้าเกิดทำให้มันสนุกสนานด้วยแล้วเนี่ยมันก็จะน่าสนใจมากเหมือนแคมเปญนี้ใครอยากหาอ่านเพิ่มเติมไป search ใน Google ดู ข่าวต่างๆที่ปรากฏภายใต้แฮชแท็กนี้ได้ ขอบคุณที่ติดตาม five minutes ครับสวัสดีครับ
five Minute Podcast Improve Every Minute Presented by
Plantae five Plant Protein.